อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก ครูสมาธิ ซึ่งทางโรงเรียนโนนหว้านไพลก็ ยินดี น้อมรับสิ่งที่คณะพวกวิทยากรนั้นให้ความรู้อบรมคณะพวกเรา ซึ่งก็ฝากให้ลูกๆตั้งใจเรียนนะลูก ซึ่ง หลวงปู่วิริยังนี้ท่านเป็นพระอริยะเจ้า ซึ่งหายากมาก ที่จะมี พระภิกษุซึ่งเป็นอริยบุคคล ซึ่งบวชตั้งแต่เณรจนถึงอายุท่าน100 ปี เป็นบุญของเราแล้วที่เราได้มาปฏิบัติ ซึ่งถือว่าเป็นบุญวาสนาได้ทำบุญร่วมกัน ก็ วันนี้ก็ขอบคุณคณะวิทยากรครับที่เมตตามาให้ความรู้มาอบรมลูกๆพวกเรา ซึ่งก็ได้ยินว่าพระท่านบอกว่าทานอะไรก็ไม่ได้บุญเท่ากับทานความรู้ทานธรรมะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านวิทยากรทุกท่านด้วยครับ ซึ่งถ้าผมมีบุญวาสนาก็คงจะได้ไปร่วมทีมงานทุกท่าน อันนี้ก็ขอบคุณมากครับในโอกาสนี้ครับ
ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกายเหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทางโลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวั จะลับไป ครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์ ท่านยอมอุทิศ สอนศิษย์ด้วยใจ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีชีวิตที่สดใส ให้เราก้าวไป จดจำไว้ แต่
แขนซ้ายมันก็หัก แขนขวามันก็หัก ขาซ้ายมันก็หัก ขาขวามันก็หัก คอมันก็หัก จ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า
โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัว เมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ